เอาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีพี่น้องก่อน
มื้อนี้มาสำรวจป่าคะนาด้วยจ้ะ
แมนครับ
มาลุ้นกันอุ้ยแต่ฉันพอเห็นไข่แล้ว
เฮ้ย โอ้สองครับ
เห็ดไข่เขียวเด้อจ้ะนี่
แมนสามสี่ผู้แลมัน
เออมันจะเอาบ่ได้ดอกตัวนั้น
เอาบ่ได้เอาใส่แค่สองกับพ่อครับพี่น้องไป
สอง อ่ะมันหมานค่ะ
อากาศครึมๆไปรุ้นไปชมในกันเห็ด
แม่น อุ้ยนี่ตูมัน
อุ้ย
มันเป็นหมูตัวเธอ
โอ้ยนั่นดิ
มันเป็นหมูมันเห็ดไข่บ้านเรานั่นแหละตัว
มาครับ
โอ้ส่งคือสิคืออยู่
เมียน
เห็ดรวมเด้อค่ะพี่น้องเห็ดรวม
ทรงคือสีหมานอยู่ครับเมื่อนี้ สิมีเห็นหยังเนี่ยพี่เห็ดแดง
พอมา พอมาเห็ดลูก
เห็ดแดงนู่นไงว้าวเยอะ
ไหน
นี่ไง
อุ้ยเห็ดกอแดง
นี่ เห็ดกอครับพี่น้อง
เห็ดกอแดงมาริโอมาริโอบ่
มาริโอ
อุ้ยงาม
นี่แหละโอ้ไหม
บ่โอบ่ทันใหญ่แห้งอยู่อุ้ยอุ้ยนี่เห็ด
นู่นนู่นนู่น
นี่เห็ดนี่เห็ดพี่น้อง
มา
อุ้ยนั่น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 ดอกหนึ่งตัวตัวหน้าสัน
เฮ้ย เอาเก็บเลย
เก็บกระตองระวังนะค่ะพี่น้องตรงตาตรงแงมใส่ไปทั่วถีบก่อนต้องค่อยเก็บเอามันมันจ้าว้าวไข่เขียว
เนียน ก็มีครับแล้วงอก
แล้ว แล้วงอกเหลืองจ้า
อ๋อ
อุ้ยงามพี่น้องมือมือข่อยกระสูดเอาอะจนหอสะเดิด
อืม เกือบหัก เหลืองเร็วเร็วเป็นหมูเลยนี่ครับ
อี
นี่
ข่อยก็เล่นบางอย่างเร็วคุณดีไข่หนึ่ง
สองคุณนะ
นะ
มีอันเอาตัวนี้ก่อนเก็บเลย
เก็บเลยเนาะ สองก็ขาดครึ่งนี่เดี๋ยวหงอกยังหน่อยเนาะ
หมกเหลือง
โหแต่ไข่หน่อยเว้ยเนาะ
นั่นเหลือง
เหลือง
เห็ดไข่ครับ
นี่เห็ดไข่ค่ะพี่น้อง
ไข่เขียว
งามหลายอ่าก็แดงจ้ะโอ้งามด้วยพี่น้องมีแดงจริงคือผุนเลี้ยงไปผุนเลยผุน
เฮ้ย
นี่ดิ
โอ้ตัวนี้แม่นบ่
แม่น ตุ่มเพิ่น
เฮ้ย นี่
ตัวนี้แดงหวานเสียบเลยนะ
บ่ฝาด
บ่คือแดงบานเฮา จ้ะ
งามแฮง
ว้าพี่น้อง
แดงเป็นลิปสติก เหลือสองคนนี้โอ้ตัวนั้นเสีย
ตัวนี้บ่ได้ อืม
นี่บัง
ได้บ่
เอา
โกแดง
มีแต่กอแดงเลยครับ
อุ้ย
พี่
หอดบ่ค่อย
หอดมา
หอดก่อน
อุ้ยงาม
แดงจึ้งครึ่ง
วาสนา มา
อุ้ยแต่เก็บน้ำเพิ่นละค่ะ
นี่ <laughs>
เห็ดกอแดง อืมแดงจึ้งครึ่ง
นี่
ชาเขียว
ไอ้
อะ
โอ้ย
ข้าแต่เสียมนี่ล่ะ
มันบ่ได้งานดอกกันมาพี่
เสียมสิมางาเทศปวก ย่านแต่หลงนี่ล่ะ
นี่
อือหือ ชีสกำลังเขียวๆเนาะ ลุ่น
จักเพิ่งต้องบ่
ตอง
ต้องหือ โอ้เด้ โอ้ยพอซีเลยใครเห็นไหม
ไข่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 
นี่ครับโอ้ย
อีดพอล่ะ
ไข่เลี้ยงเลยนี่เก็บเก็บไว้ก่อน
โอ้ยพี่น้อง แดงมาริโอบ่เอาเลยบัดนี้พอเห็นละงอกอ่ะ
<laughs>
เห็น
อืมไข่ใหญ่ๆเลยครับ
มา
มัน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 
มา
สีเรียงเลย
โอ้
เด็ดไปถอดแล้วมือแรง
แบบนี้ต้องวิ่ง ไม่วิ่งไม่ได้แล้ว
<laughs>
กำลังพอแดงมาริโอหนึ่งปะเลยเก็บเลย
บอก <laughs>
โอ้ย อุ้ยไข่ใหญ่แห้งมาทั้งพี่
เฮ้ย
เขาให้เห็นเหาะป๊าดไข่
ตึงๆครับ
อืม สุดยอด
แดงครับ อืม
ตัวนี้ผัดแดงเป็นสำๆเนาะ
อืม โอ้ยแล้วครับนี่
พอหลายบ่
ปสาม
โอ้พอสามมาแก้บัสลับ
เนี่ยขาวกับขาวกับเหลืองอยู่ในกันนี่ หมาแน่ละเด้อ
มันมาเรื่อย มันมาเคียงเคียง
<laughs>
เอาเด้อจ้ะ สี่ค่ะพี่น้อง ไข่กับหนาเขียวสีคนละอย่างกันเนาะเฮ็ดไข่นี่สีหอมค่ะเอาแดดมา
เนียน ตัวนั้นเขียวตัวนี้เหลือง
ตัวนี้ออก
ออกเหลืองสุกเอ้ยเขียวเหลือง
เขียวออกเหลืองๆ
ใบตองกล้วย
แม่นจ้ะ
ตอนนี้บ่ค่อยดงเนาะ
ออกขาว เออบ่มีบ่ดงเว้ยบ่ดอกไง
อืม บ่เก็บเองผึ่งหวานครับนี่สอง โอ
เห็ด้ไข่พี่น้อง
ย เห็ดไข่
อันนี้ส่วนสองส่วนสาม สี่ดอกค่ะหมูนี่ อืม
หมูเน่าอีกต่างหาก
อุ้ยเบิ่งเนาสมพอกินมันเตะหูดัง
แมน
<laughs> หอมหวนหวน นี่จุ่มนึงเก็บเลยเด้อ
เก็บรถ
หอมหอมหอม เฮ็ดผงเขาพี่น้อง เขาหัวหยองเนาะ
เนียน
อุ้ยงาม
ดูอะไร
อ
<laughs> ถึงถึงกับปาดเลยเหรอ
ี โอ้ย
นี่พี่น้องมึงโอ้ย
ปาดคูจังสี่เนาะ
มันหมานเลยพี่น้อง
ว้าว ก็ได้ปาดอยู่
โอ้
โอ้ย
ย ใหญ่ๆเลย
ลองงกด้งตีนี่
เออจมไปวังหันเอง
น่าสิบ่ทันบ้านเนาะ
<laughs> เมียนมาบ่ทัน มัวแต่เก็บเห็ดปวกอยู่
ไปยังวะ
<laughs>
เดี๋ยวกันเด้อ จัดระเบียบเพิ่นดีๆก่อนเด้อจังสิอันนี้
ฮะ เมียนต้องตัดครับบ่ซั่นดอกเพิ่นหัก
อืม สะอ่อนเด้พี่น้องดอกไงแฮง
อืม
หอม เพียงผู้ใดห่อ
เห็ดไข่ขาวครับว่าแต่เห็ดข้าวแป้ง
แต่ดอก เออว่าแต่เขาแป้งดอกเพิ่นบ่ใหญ่เนาะ
เมียน
เป็นหมู่เลยค่ะพี่น้องเก็บไปแน่ก็มี ว่าคัก
อุ้ยนั่นเห็ดระโงก
อุ้ย
นั่นว้าย
อุ้ย อุ้ยดอกไง
อุ้ ยดอกใหญ่
อุ้ยเห็นบ่ นั่น โฮมนี่มีหลายดอก
ไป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 พุ่นป๊าดพุ่นเห็นบ่พี่น้อง พุ่น มานี่ ป๊าด
มันใหญ่ลงมาหน่อยเนาะ
เมียน
อีพอ
อีแม่
ดอกโอ้ย
เอาใบไม้ออกเนี่ย
นี่นะ
นี่ใบทั้งนานนั่นละเออจะเลย
โอ้ย
มันได้ต้มแล้ว
โอ้ยมีแห้งอืมปีบ
ขอเรียงเลยพี่น้อง ระโงกเหลือง
มันบ่เห็นดอกนั่น
บ่เห็นแล้ว
ดอกหลัง
เอา
อวยไม่ติล่ะละอาย
เอา
อืม
หน่อยอยู่แต่ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหมู่นี่
อืม
ขักของเพิ่นอยู่
ฟูนดอกหนึ่งอยู่เทิงๆหักบ่เอาดอก
ไหน บ่
เออ บ้าน
<laughs> อ่าก่อนออกจากป่าครับ
อวยลงสิไปหาหมองใหม่ค่ะแต่ว่าเพราะว่ามันว่ามัน
แมน
ตะเว้นคอย
แมนต้องฝ่าออกจากป่าครับ
คอยบายแล้วเนาะฝ่าออกจากป่ามันคือผลสิตกค่ะแต่ว่ากระเพาพอเฮ็ดอยู่ค่ะพี่น้องก็สิหาลงไปเรื่อยๆแหละแต่เฮาก็หมานอยู่เนาะ
แมน
หมานเห็ดหลายชนิดขนาดเรามา ช่วงบ่ายเนาะ
บายนี่
อุ้ยหมูใหญ่ตัวนี้
หมูใหญ่ละนะ
เฮ้ข่อยพ่อเด้อ
ไปครับ พี่
อุ้ยเลี้ยงกันเลยเธอ
อุ้ยเลี้ยงเลยครับอุ้ย
เลี้ยงกันเลยได้ดิ
เลี้ยงเลยเลี้ยงเลย นี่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  ว้าว นี่ครับ อุ้ย
เคลียร์ก่อน เคลียร์ให้เธอเอาผักหนีก่อน นี่สวยงามไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว
ปั๊บ ปั๊บ
เอา
อืม โอ้ยมันมัน เจ็ดแปดดอกมันก็คือ
ไหน
วงหนึ่งเออเจ็ดดอก
มองนี้นะ เมียนเจ็ดดอก
โอ้ โอ้ค่ะ อยู่ผู้เดียว โดดโดด
เห็ดหนาเขียวครับ
โอ้ย ชาเขียว
แมน
ชามะนาวก็ได้นะ
สวยๆ
กำลังขึ้นไหมเนาะ
ไปโอ้ยังล่ะ
เห็ดละโงกจ้า
อุ้ยไปครับพี่น้อง
ลงจากปลาแล้วนะดิ
ถือกระตาไหมครับพี่น้องฝนลิ้นยันเห็ดเปียก ไหน
เด็ก
โอ้
คู่นึง เจอหนึ่งคู่
ใบไม้ออกนั้น นี่ครับ เห็ดโงกเหลือง
แม่จ้า สวยงาม โอ้ปลากระหองพี่น้อง
อู้ว่า <laughs> ฝนกระลิ่นแสะๆครับไข่ละโงกครับ
ไข่กับไข่
ไข่ละโงกยังเนาะ
แต่เราต้องแนมดีๆเด้อ
ขาวแท้เลยแมนกำลังขึ้นเลยครับ
ก่อนเราสิเคลียร์สิหยังเนาะค่ะระวัง ไข่กำลังหมกขาวค่ะกำลังปัง
แมน แมนแท้
แมน มืดมือแมนมันอยู่นี่แหละ มองนี้เคยเก็บเนาะ
นั่น นั่นนั่นนั่น
อุ้ยเป็นหมู
เว้ย
อุ้ยเกิน
ว่าแต่สอง
สี่พุ่น
สี่
โอ้ยขันแม่นมากมืออื่นนี่สวดโทโลติเนาะ โอ้
อืม
ย
สิได้สวดบ่ล่ะสิเสียเพิ่น
แม่นบ่
<laughs>
ปกติหมองนี้ได้หมูได้เป็นสิบพุ่นเด้
แมน
หมูใหญ่
ไข่หนึ่งปาดคือใหญ่มาไก่ อืม
ไข่เห็ดกำลังขึ้นเลยเนาะ
โอ้เดี๋ยว เมียนโอ้ย
หลอบบาย
สองคนบ่เข้ามาอื่นเพิ่นก็สิสวดพอดี
แม่นจ้ะ อืม
แล้วสามครับ
เฮ้ยเฮ้ย
นั่นพี่
เฮ้ยเฮ้ยเนี่ยอุ้ย่งาม
พี่ พี นี่ครับ
นี่พี่น้อง
นี่ ระโงก
อุ้ยจดจดจดเดี๋ยวสิคนกัน
เว้ยต่ำกัน
ว้าว
นี่
โอ้หมานหมาน
ฝนก็สิตกครับพี่น้อง
ฝนกะสิตก
มืดแล้ว
คนกะแห้งแต่หมานบัดนี้
เมียนกำลังพอเห็ดเลยครับ
โอ้ย
ฝนกะไล อุ้ย
อือหือ หอนมืออื่นเพิ่นกลับบ้านเนาะ
เมียน
ให้มันฝนตกใส่ ไปเอาทั้งสุด
ไปครับ
ปาด
มาพบมาซ้อมเห็ดละโงกแดงมาพอเห็ดละโงกขาวกัน
แม่น
ฝนมาแล้วครับ
ฝนตกนี่
เดี๋ยวหาอวยไหมยัง
ฮะ
อวยไหมยัง
อวยก็อวยติ
ไปฝ่าห้องมาแล้วครับ
มันมันเหมือน
ได้ซ้ำได้กับซ้ำนั่นแหละครับ <laughs> มือนี้ บ่ได้สบ่แม่นมือนี้ดอกช่วง บ่ายมาหาเห็ดครับ
กำลังพอเฮ็ดละโงก
เมียน
ฝนกับ
โอ้ ไปครับ
ขอที่เยี่ยม ว่าจะได้
โอ้ยพ่อ
เบิ่งบัดครับ
เดี๋ยวจะเผากลับโอ้ยพี่น้อง
ฝนกะสิมา
ฝนกะสิมา
คนก็สิ
โอ้ย มึง
มันมันเรื่องเนาะ
โอ้ยเหี้ย ครับ
อ๋อ
โอ้ยอย่าเผามาเถอะฝน
อย่าตกหุ่นบ้านเปิงเซิงอยู่คืออีหยังหั่น ฮะ
โมเมน
อีหยังล่ะ
เห็ดเบื่อ
น่ะ
เมียน โอ้ย
อืม
กำลังพอเห็ดเลยครับ
ดอกกำลังงามเลยค่ะ
โอ้ยเสียใจเฮ้บัดนี้ฝนเลย ฝนทำไมมาทำกับน้องได้
โอ้ยอย่ามา
<laughs> ไปละครับบัดนี้
มันเหนื่อยมาก
มืดแห้งครับ อย่าออกจากป่าบ่ทันเนาะ
แม่นจ้ะก็บ่อยากให้มันตก แต่ว่ามัน
โอ้ เห็ดมีสิทธิ์เน่าเลยมืออื่นนี่ครับ
ถ้าเป็น
เนาะ
ถ้าเป็นเวลากลางเว้นแบบสิบ่ปานใดเนาะอันนี้มันสิค่ำแล้วนะคะพี่น้อง
เนียน
มาจ่อมาซ้อมก็โอ้ย เห็น
ถือว่าหมานอยู่
หมานเลยแหละบ่แม่นถือว่าเพราะว่าเฮ็ดเต็มกระตา
เมียน
เฮ็ดเต็มกระตาแต่สิบ่ได้ถ่ายโอ้ยคันแม่นเฮ็ดเฮ็ดปวดเฮ็ดจั่งใดนี่
โอ้ โห
นั่นน่าจริงเหรอ
มาจริงครับบัดนี้ บ่ทันได้หาดีอยู่
เสียดาย เสียดายเสียดาย
นี่นี่เอาเห็ดแดงในดอกนึงเลย ไปแล้วครับ ว่าสิกลับพี่น้องมาพอของดี
ป้า มาบอกของดี
นี่โอ้ย
เขาดงค่ะพี่น้อง
เขาดง เขาดง
เขาดงน้อยเฮ็ดเป็นเขาน้อย
เนียน
ดำปีปีเลย
อุ้ย
นี่กำลังออกค่ะ
นี่
โอ้ย
พุ่นพุ่น
งามงาม
นี่นี่นี่เด้อดอกนึง
โอ้ยพี่น้
โอ้
ย
ฝนมาหนามากวนเลยพี่
หมานหมาน นี่ เห็นบ่ลดลง เออ
ว่าอยากให้เห็นดอกเทิงน้ำไว้นั่นหัว
อุ้ยนั่นเห็นบ่ข่อยกระเพราได้นี่น้ำผล
เอ้า
โอ้ย
โอ้ยของเสียบครับพี่น้องเสียดายเด้
เสียดาย เสียดายฝนมากวนก่อน
บัดนี้ แมน นี่
ย่านเหยียบเดี๋ยวนี้บ่แม่นหยัง แนมบ่คัก อืม
ไปพี่
นี่เด้นี่เด้ ระวังเหยียบเด้อข่อยว่าข่อยเห็นไปอีกอยู่เด้
จักดำเหี้ยงอะพูด
นั่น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 หุ่นพี่อู้หลายดอก
เออ เออกันนั่นแหละ โอ้ยพี่มา มันมืด
พี่พี่
ไหน
พี่
อุ้ยนั่น
อืม
อืม สู่ซะบ่
เป็นหมู
สู่กับฝนซะบ่
แม่นบ่
<laughs> พี่พี่ดอกนึง
กันนี้ล่ะ
เดี๋ยว อืม
อุ้ย มองนี่เพิ่นก็เคยออกค่ะ
แมน
เคยเห็น ป้าดพี่น้องงามงามกำลังออกใหม่ค่ะ
มันมันมัน เด็กกำหนึ่งครับมองนี้หมูเดียว เป็นสิบ
เขาน้อยเขาน้อย
อี
นี่อีก อือฮะพี่น้องเบิ่งฝนเด้อค่ะนี่ มืดแห้งค่ะในป่าเนี่ยหยังบ่เห็นเลย ก็เลย
โอ้ยวาสนา
ต้องกลับโอ้ยค่ะสันหอบหอบเฮ็ดหาบเฮ็ดแท้ๆหลายอีหลีค่ะเขาไปมันก็พอพอพอนะคะพี่น้อง
หมานหาบเฮ็ดออกมาแล้วครับ แมน
ก็พอเฮ็ดละโงกเป็นหมู่ก็หลายอยู่เนาะก็เข้าไปที่แหลกอะบ่ข่อยสันทัดหม่องหาไปได้ไปหม่องบ่เคยไปนะคะถึงไปเทื่อแหลก
แมนเพิ่งไปเทื่อแรก พากันหมุนหาทางออก ตั้งตั้ง
<laughs>
ครึ่งชั่วโมง
แมน ไปละค่ะเดี๋ยวเราไปสรุปเฮ็ดเฮาอยู่เฮือนว่าเฮาสิได้หลายส่ำใดเนาะพี่น้องก็เก็บมาหลายเติบอยู่เนาะค่ะ
แมน หันไปทางใดก็พอได้เฮ็ด
หันไปทางไหนก็เห็นแต่เห็ดเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลือกเก็บเอาแน่เนาะ
<laughs> แมน บางดอกก็ทายบางดอกก็บ่ได้ทายแหล้ว
ค่ะ ไปค่ะกลับบ้านเฮา
ฝากเก็บผลไหล
ค่ำล่ะ ตกแห้งค่ะพี่น้อง ตกบอกยางแห้งเลยอยู่บ่ได้แล้วไปเฮือนค่ะ
มืด
<laughs> มืด
มืดมืดเลย
ทีบเลย มาหอดเหือนแล้วเด้อจ้ะ
เออ
เฮ็ดเต็มกระตาเลย เนาะ
แมนนี่ครับ
ว่าแต่ได้บ่หลายได้หลายเฮียงเก็บออกอุ้ยเนียนเอ็ดเอ็ด
ไข่ไข่อู้ยไข่กระไรครับพี่น้อง
นี่ไข่ อันนี้ไข่ละโงกค่ะละโงกขาวพี่น้อง
แมน
กำลังงามๆเฮาไปช่วงบ่ายเนาะก็ยังได้
แมน
ป้านนี่นี่ละโงกเหลืองนี่ละโงกขาวก็ได้อีกอยู่อุ้ยเปียกหลายพี่น้องหมาแห้งเลยนี่
นี่ละโงกเหลือง เห็ดรวมก็ได้ครับ
นี่เห็ดรวมเห็ดกอแดงก็กำลังงามๆก็หลายอยู่เนาะ
ขันฝนบ่ไหลนี่โอ้ยพี่น้อง
แม่นอุ้ย นี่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 
เฮ้ย
ที่เด็ดกำลังออกพี่น้อง
แมน
แบบกำลังงามๆเลยค่ะเฮาเฮาเว้าแรงบ่ได้เด้อตอนนี้
แมน
ค่ะมันไม่บ่ค่อยสะดวกปานใดเนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็ดนี่บ่มีเวลาล้างให้เบิ่งเด้อค่ะ <laughs> ย้อนว่าอันนี้สิเอามาให้ย่าล้างเนาะเพราะว่าเราก็ต้องพักผ่อนแล้วก็เฮ็ดเวียกอยู่เรือนจั่งซี้นะคะย่าเพิ่นก็ช่วยล้างจั่งซี้นะ
แม่น แม่น
จ้ะ อ่ะสำหรับคลิปนี้ค่ะพี่น้องจบคลิปไปเพียงเท่านี้แหละค่ะขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะขอบคุณทุกการติดตามรับชมเด้อลาไปก่อนค่ะสำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สุดยอดเลยไปสำรวจป่าช่วงบ่าย
แม่นครับ
หาเห็ดแค่สองชั่วโมง เนาะ อืมโอ้ยหมานค่ะ
คันฝนบ่ไหลเอามาบ่หมดครับ
ถ้าฝนบ่ไล่หาดมาอีหลี
นั่นครับพี่น้องเห็ดป่าคะนาเด้อพี่น้องเด้อ
ไปแป๊บเดียวป่าคะนาตำบลตาตุมอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เด้อจ้ะนี่
นี่ครับ โอ้ยไข่
สุดยอด
ไปแล้วครับ
สุดยอดอีหลี
พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ